สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับวัยรุ่น 5G Channel นะคะวันนี้เราก็มาที่ Dramatic Play เหมือนเดิมนะฮะ sweet bonanza เกมฮิตของเหล่าวัยรุ่นอย่างเรานะครับเท่าไหร่ดี1,000 บาทนะครับ อย่าลืมนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรากระปุก88ฝากถอนรวดเร็วเว็บตรงระดับโลกลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ มาดูกันเลย8 free spin เข้าไม่เข้านะ แตงโมมา คูณ11ไปนะครับได้อะไร220 บาท เอามา ลุ้นกันต่ออีก6 free spin กล้วยมา ไม่ไหลต่อเนื่องเลยนะครับ กล้วยมาอีก อีก3 free spin ว่าไง มาให้พ่อทีวะลูก ยังไม่มาเลยนะครับ โอ้ยังไง โอ้โห แตกยับไปเลยสิครับ โอ้โหสุดปังพลังใบนะฮะ มาได้ตอน ไม้สุดท้ายจริงๆ โคตรปังไง โคตรปังไงครับ ยังไง 1,800 บาทได้กำไรมา ตอนนี้ได้กำไรมา 1,100 บาทนะคะโอ้โห ก็ได้อยู่นะวะ ล้างหน้าไปที ซื้อไปอีกรอบ รอบนี้ไป 1,500เลยแล้วกัน อ่ะลุย อย่าลืมนะคะอีกรอบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกระปุก88ฝากถอนรวดเร็วเว็บตรงระดับโลกลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ มา โอ้โหลูกอมไม่มาอีกอันวะ องุ่นมาแล้ว ขอคูณให้พี่หน่อยเถอะเอง ไม่มาวะไม่ไหลเลย ไม่ค่อยไหลเลยนะคะ องุ่นมาอีกแล้วกล้วยว่าไงแอปเปิ้ล ก็มาดิครับ มีแววว่าจะรวยอีกว่ะตานี้ โอ้โห ก็มาดิครับตานี้ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะกระปุก88ลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฮะ สุดปังจริงๆนะครับวันนี้ หลังจากที่ 2-3 วันที่แล้วเสียไปเยอะ วันนี้ขอคืนหน่อยแล้วกัน โอ้โห คูณ50ไม่เข้าว่ะ ยังไงครับ จบที่ 2,700 บาทนะครับตานี้ อย่าลืมนะคะผู้ใหญ่ใจดีกระปุก88ฝากถอนรวดเร็วเว็บตรงระดับโลกนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ